มีการขุดความคิดบิดเบือนด้อยค่าสถาบันสถาบันพระมหากษัตริย์ท่านไปทำอะไรกับท่านครับแล้วทำไมจะต้องไปปฏิรูปปฏิวัติท่านตอบให้ชัดเจนครับความผิดเหล่านี้ท่านจารึกไว้ในใจนะครับว่าท่านได้ทำบาป ผมมีความสงสัย ในประการที่หนึ่ง เรายังหาแสวงหาความจงรักภักดีในการปกป้องสถาบัน เบื้องสูง ซึ่งเป็นสถาบันหลักของชาติ ไม่ได้ ตอบให้ชัดเจนครับว่าท่านจะทำอย่างไร ว่าท่านจะแสดงความจงรักภักดี ต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ไม่ว่าจะเป็นการยกเลิกการสนับสนุนการแก้ไขม หนึ่งร้อยสิบสองทั้ง ต่อหน้าและลับหลัง ยกเลิกกรณีที่ท่านจะนิรโทษกรรมคดีหนึ่งร้อยสิบสองมาตราหนึ่งร้อยสิบสอง ซึ่งผมเรียนเลยครับว่ามาตราหนึ่งร้อยสิบสองไม่ได้มีปัญหาใดๆกระบวนการมีคณะกรรมการบริหารจัดการอยู่แล้วแต่การยุยงส่งเสริมทางโซเชียล ให้มีการเคลื่อนไหวของเด็กและเยาวชน ไปกระทำดูหมิ่นอาฆาตมาตร้าย โพสต์ข้อความและแม้กระทั่งเผาพระบรมรูปต่างๆเนี่ยนะครับ เป็นการพูดความจริงในสภาเพียงด้านเดียว และทำให้เด็กเหล่านั้นซึ่งเป็น เยาวชนนะครับได้รับความ เสียหายแล้วก็เสียผู้เสียคนไปเยอะเลยนะครับประชาชนเหล่านั้นก็เป็นลูกหลานผม เมื่อวันก่อนทางโรงเรียนหยกก็มา ร้องเรียนต่อผมซึ่งผมก็จะเข้าไปดูเห็นใจทั้งน้องหยกและนักเรียนอีก สี่พัน กว่าคนที่เกิดปัญหานะครับความผิดเหล่านี้ท่านจารึกไว้ในใจนะครับว่าท่านได้ทำบาปเพราะวันหนึ่งมันก็เป็นลูกหลานของท่านที่อาจจะเกิดขึ้นเหมือนกัน นะครับเพราะฉะนั้นกรณีนิรโทษกรรมทางการเมืองในเรื่องหนึ่งร้อยสิบสองผมได้ยกตัวอย่างแล้วนะครับด้วยความปรารถนาดีว่าอย่าไปยุ่งแล้วก็เรื่องการขอพระราชทานอภัยโทษนั้นท่านทำได้อยู่แล้วแล้วการไม่ไปกระทำความผิดเกี่ยวกับเรื่องหนึ่งร้อยสิบสองเนี่ยไม่ได้ทำให้กฎหมายนั้นมีปัญหาเพียงอย่างใดนะครับ ในเรื่องของความมั่นคงผมก็เห็นปัญหาที่ค่อนข้าง กระทบกระเทือนโดยเฉพาะการหาเสียงแบบฉาบฉวย การตอกย้ำประวัติศาสตร์บาดแผล ปลุกความเกลียดชัง มีคนของพรรคบางส่วน ไปยุ่งเกี่ยวกับการทำประชามติ ที่มีเอกสารชัดเจนนะครับว่าจะอ้างไงก็ตามเนี่ย เจ้าหน้าที่กรมนภาคสี่ได้แจ้งดำเนินคดีแล้วว่าทำประชามติเพื่อรัฐปาตานี ขัดรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งแน่นอนนะครับ แนวร่วมสำคัญหลายส่วนที่ได้ร่วมไม่ว่าจะเป็นคณะบุคคลที่แปลงจากพรรคเป็นคณะอะไรก็ตาม อยู่เบื้องหน้าเบื้องหลังประสานงานแก้วสามประการตลอดเวลา นะครับซึ่ง กระทบไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเคลื่อนไหวของมวลชนไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการประกันตัวเฉพาะบางส่วนที่เกี่ยวข้องกับคดีหนึ่งหนึ่งสองอาจจะมีบางส่วนที่เกี่ยวข้องกับอันอื่นเนี่ยก็เป็นเรื่องหนึ่งการนิรโทษกรรมทำให้เห็นว่ามี เบื้องลึกเบื้องหลัง hidden agenda เพื่อใครบางคนและพวกที่ตัวเองไปสนับสนุนหรือไม่ ที่สำคัญครับ มีการขุดความคิดบิดเบือนด้อยค่าสถาบันพระมหากษัตริย์ เผยแพร่ผ่านสาธารณชนผ่านคณะทำงานผ่านสื่อสาธารณะผ่านสื่อโซเชียลผ่านสื่อหนังสือในเครือมาตลอดเวลา แล้วมักบอกว่าเป็นการหวังดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ เพื่อให้สถาบันพระมหากษัตริย์ อยู่ในความเคารพดูแลทันสมัย ปกป้องให้ท่านอยู่ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด คำถามมากเลยครับว่า สถาบันพระมหากษัตริย์ท่านไปทำอะไรกับท่านครับแล้วทำไมจะต้องไปปฏิรูปปฏิวัติท่านหรือทำให้ท่านลงมาอยู่ในส่วนที่เป็นปะทะกับมวลชนอย่างที่ว่า นะครับ นอกจากนั้น ยังมีการเคลื่อนไหวใช้วาทกรรม ข่มขู่ทางสังคมกับกลุ่มคนที่เห็นต่าง เป็นวาทกรรม ถ้าใครเห็นต่าง จะถือว่าไม่เป็นฝ่ายประชาธิปไตย ผมเรียนว่าครับว่าผมทำงานร่วมกับท่านมาตลอดสี่ปี ผมเห็นว่าท่านทำงานในสภาผู้แทนในฐานะฝ่ายค้าน ยังไม่ดีพอครับความจริงก็อยากสนับสนุนท่านทำทำฝ่ายบริหารเพื่อทดสอบนะครับ แต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยหลายเรื่องก็ได้ประสานพยายามชวนท่านทำงานด้านการตรวจสอบก็ยังไม่เห็นนะครับเพราะนั้นเนี่ย ไม่ว่าสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจะเป็นฝ่ายรัฐบาลหรือจะเป็นฝ่ายค้านก็ตามยังทำหน้าที่ในฐานะนิติบัญญัติ ในการตรวจสอบรัฐบาลได้ผมให้กำลังใจท่านนะครับแต่ถ้าเดินเลือกการเมืองแบบสุดโต่ง ในสิ่งที่เดินมาตลอดและนโยบายไม่ว่าจะเป็นการเข้าข้างมหาอำนาจทางตะวันตกอาจเกิดการชักศึกเข้าบ้านหรืออาจเกิดการกระทบต่อพื้นที่ชายแดนไม่ว่าจะเป็นเมียนมากัมพูชาและประเทศอื่นๆและการสร้าง ปลูกฝังความคิดต่อต้านสร้างลัทธิความเชื่อสุดโต่ง ครอบงำเยาวชนมุ่งเปลี่ยนแปลงกระทบกระเทือนสถาบันหลักตั้งแต่สถาบันครอบครัวไปจนถึงสถาบันพระมหากษัตริย์นั้น เป็นสิ่งที่ ผมในฐานะสมาชิกวุฒิสภาในฐานะสมาชิกรัฐสภา พิจารณาแล้ว ว่า คุณพิธา ยังไม่เหมาะสมเป็นนายกรัฐมนตรีขอบพระคุณ